ปารีสมีอะไรปังๆ ลิซ่าได้รับสถิติ Money นะคะ มียอดสตรีม หนึ่งพัน ล้านครั้ง พี่จีซูโรเซ่เฉิดฉาย fashionshowinParis นะคะ ลุ้นเข้าชม Crazy Horse สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวความดังความปังสถิติช่ำๆกันหน่อย ล่าสุดทาง Guinness Book ได้ออกมาประกาศกับเพลง Money ของลิซ่า BLACKPINK ประสบความสำเร็จมีสถิติใหม่ Guinness World Record สำหรับเพลง K-pop เพลงแรกของศิลปินเดี่ยวที่มียอดสตรีม หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify รวมถึงสถิติปังๆของลิซ่ากินเรียบครองทุกพื้นที่ ครอง แปด สถิติ ผู้ชนะรางวัล เอ็ม ที วี Video Music Awards K-pop เดี่ยวคนแรก K-pop เดี่ยวคนแรกที่ชนะรางวัล เอ็ม ที วี Europe Music Award อัลบั้มแรกของศิลปินเดี่ยว K-pop ที่มียอดสตรีมเกิน หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify ศิลปิน K-pop เดี่ยวมียอดสตรีม หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify เร็วที่สุดโดยศิลปินหญิง ยอดดูมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่จากศิลปินเดี่ยว K-pop ที่มียอดสูงสุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกบน YouTube วิดีโอที่มีผู้เข้ารับชมมากที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกโดยศิลปินเดี่ยว K-pop ผู้ติดตามบน Instagram มากที่สุดโดยศิลปินเดี่ยว K-pop เพลงแรกของศิลปินเดี่ยว K-pop ที่มียอดสตรีม หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify นั่นเองล่ะค่ะ สถิติปังๆให้กับวงการ K-pop นะคะ โดยศิลปินสายเลือดไทยนั่นเองล่ะค่ะ และสุดท้ายนะคะ ความพี่จีซูและน้องโรเซ่เฉิดฉายที่ปารีสนะคะ ทั้งสองคนก็ได้เข้าร่วมงานทำภารกิจปารีสแฟชั่นวีคมีพี่จีซูก็เข้าร่วมงานเป็นบุคคลสำคัญ Global Brand Ambassador ดังระดับโลกกับ Dior ลูกสาวผู้บริหารเรียบเรียบหรูหราดูแพง แฟนๆต่างก็ประหลาดใจ จีซูนะคะมักจะมีลุคที่แตกต่างออกไปกินเรียบสวยทุกพื้นที่ส่วนโรเซ่นะคะ กับแซงโรรองนะคะ กับลูกสาวสวยหรูหรามากๆ มีความเท่สมฐานะ จี บี เอ ดังระดับโลก ลุคสวยหวานนะคะ เซ็กซี่ ลุคคุณหนูกินเรียบเทโก้ ทั้งสองลุคนี้สวยออร่าพุ่งกระจายค่ะ อย่างไรก็ตาม แฟนๆก็รอชมทั้งสองสาวนี้นะคะ จะได้เข้ารับชม Crazy Horse Paris ขณะที่น้องลิซ่าจะขึ้นแสดงโชว์ที่คาบาเล่หรูหราแห่งนี้นะคะ แฟนๆก็รอรับชมค่ะ